ถ้าผมได้เงินจำนวน สองจุดสี่ ล้าน ผมจะไปถึง หนึ่งร้อย ล้านก่อนสามปีด้วย คลิปนี้ฝากถึงนายทุนทุกท่านที่มีเงินเหลือเฟือไม่ได้เดือดร้อนอะไร ถ้าท่านบริจาคให้ผม ผมมีแนวทางแล้วนะครับผมจะแทงสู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 งเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่า ไตรมาสนี้นะ ไตรมาสนี้อาจจะแตะสิบล้าน แล้วก็ไตรมาสหน้า <laughs> โอเคอ่ะผมจะมาลองไมค์นะฮะ นี่ตอนนี้ผมใช้ไมค์ไร้สายนะครับระยะตอนนี้ประมาณสองเมตรนะ ผมเดินถอยหลังเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆลองฟังดูคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไง ผมจะบอกนะฮะ ใครที่ต้องการทำวิดีโอ เสียงคือสิ่งที่จำเป็นนะฮะ คือ ไมค์เราต้องมีนะ ของมันต้องมี ถ้าไม่มีอ่ะไม่ได้นะ ถ้าไม่มีไม่ได้ คือเวลาเราทำวิดีโออ่ะ ยังไงเสียงต้องมาก่อนนะครับ เสียงดีวิดีโอเราก็จะน่าสนใจนะครับ แล้วตอนเนี้ยผมอยู่ข้างทางเนาะ มีรถผ่าน ลองฟังดูเสียงได้ยินไหมเนี่ย ชิวๆเลยนะฮะ จะใช้ไปสัมภาษณ์ก็ได้ ทำ vlog ก็ได้ ทำคลิปท่องเที่ยวทำได้หลายอย่าง แล้วแต่เรานะฮะ จะประยุกต์การใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดไมค์ดูนะฮะ เอาถอดไมค์ถอดไมค์
นี่นี่คือเสียงตอนที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ลองฟังดูว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนเนาะผมวินนัท TikTok นะครับ ถ้าถ้าถ้าท่านชอบวิดีโอนี้นะฮะอยากอยากจะสั่งซื้อไมค์ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ